Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ ผมคงยังอยู่กับเล่มนี้นะ สัปดาห์นี้นะครับ Getting Back to Happy นะครับ วันนี้เนี่ยเอาบทความอันนึงที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้ที่เขียนโดยคุณมาร์คแอนด์แองเจิลเชอร์นอฟนะครับ มาแชร์ให้ฟังนะครับ เขาจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราควรจะนึกถึงนะ ที่จะทำให้เราแบบ เดินต่อไปใช้แบบนี้แล้วกันนะครับ เวลาเราเจอท้อเจออุปสรรคเจออะไรที่แบบรู้สึกแย่รู้สึกท้อเนี่ยเราอยากจะเดินต่อเนี่ยเราควรจะทำอะไรบ้างนะ ข้อที่ 1 เลยเนี่ยเขาบอกว่าเราไม่ใช่จุดศูนย์กลางของจักรวาลนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อย่าไปคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะต้องเป็นไปอย่างที่เราต้องการทั้งหมด ทุกคนเนี่ยจะต้องมา ทำให้เราพึงพอใจทั้งหมดนะครับเราอย่ามองแบบนั้น เพราะว่าการมองแบบนั้นเนี่ย เราจะเจอแต่เรื่องที่มันแบบ ขัดอกขัดใจอ่ะเพราะว่าเอาเรียนตรงๆนะไม่มีใครหรอกครับที่จะมาเอาใจเราได้ตลอดเวลาแล้วทุกคนนะไม่มีทางเลย เพราะว่าถ้าใครก็ตามเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล จุดศูนย์กลางของโลก ความหมายของเขาคือว่า ทำไมคนนั้นไม่ทำงี้ให้ฉันล่ะทำไมคนนี้ไม่ทำงี้ให้ฉันล่ะ ถ้าเรามองแต่แบบนี้ สุดท้ายเราจะเป็นคนที่ทุกข์ แล้วอุปสรรคที่เจอมาเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าชีวิตมันแย่จังเลย โลกมันแย่จังเลยทำไมโลกไม่เข้าข้างเราเลยนะครับ ก็ ลดความคิดนี้ลงก็ได้นะครับ พูดแบบนี้ไม่ได้แปลว่า งั้นแปลว่า ทุกอย่างมันจะต้องโลกสวยไม่ใช่ฮะอุปสรรคคืออุปสรรค แต่ว่าเราก็ต้องพยายามหาทางผ่านมันไปนะครับ บางทีมีคนช่วยเราเราก็ขอบคุณ เราก็ดีใจหรือว่าเราอาจจะขอให้ใครช่วย แต่ว่าแน่นอนก็จะมีคนบางกลุ่มที่เขาเพิกเฉย เขาไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรครับ ก็อย่างที่บอกเราไม่ใช่จุดศูนย์กลาง บางทีมันก็ make sense แหละที่เขาไม่ได้ช่วยเราเพราะว่า เราไม่ได้เป็นอะไรกับเขาอะหรือว่าเราไม่ได้มีอะไรที่จะต้องทำให้เขาช่วยเราเสมอไปใช่ไหมฮะ ข้อที่2เนาะเขาบอกว่า ให้เราแบบลดการต่อต้านลงนะเขาบอกว่าความสุขเนี่ยมันคือการยอมรับว่าเราโอเคกับสิ่งที่เรามี ไม่ใช่สิ่งที่เราไม่มีนะ บางทีเนี่ยเราไม่ยอมรับอะ่ะเราต่อต้านอะ่ะว่า เฮ้ยทำไมบริษัทไม่รับฉันเข้าทำงานนะเราก็ต่อต้าน แล้วเราก็รู้สึกหงุดหงิด รู้สึกไม่สบายใจ เราก็ move on ไม่ได้เดินต่อไม่ได้ เพราะเรารู้สึกว่าโลกไม่แฟร์ทุกอย่างมันไม่ยุติธรรมอะไรเงี้ย พอมันเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเหนื่อย แล้วเราก็ไปต่อไม่ได้ ก็จริงๆนะครับ จริงๆที่ท่านคิดว่าโลกไม่ยุติธรรมเนี่ย ส่วนตัวผมว่ามันก็จริงนะ โลกก็ไม่ยุติธรรมจริงแหละ บางทีเราดูขยันขยัน แต่ทำไมหัวหน้าไปขึ้นเงินเดือนให้กับอีกคนหนึ่งใช่ แต่ว่าเราจัดการกับความยุติธรรมของโลกไม่ได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่ายอมรับไม่ได้แปลว่าไม่ได้ ใครทำอะไรกับเราเราก็ต้องยอมรับหมดไม่ใช่นะ เราหาทางแก้ไข เราหาทางปรับปรุง ถ้าที่นี่เขาไม่เห็นคุณค่าเรา บางทีเราอาจจะต้องลองหาทางออกหาที่อื่นหรือเปล่า หรืออะไรต่างๆนานาที่จะทำให้เราเดินต่อได้ดีกว่า เราจะ get stuck อะ get stuck ก็คืออยู่ที่นี่แล้วก็ด่าอย่างเดียวอะ เข้าใจครับบางทีมันหายากอีกคือผมเข้าใจนะเวลาพูดแบบนี้บางคนก็รู้สึกว่าหาได้ก็หาไปแล้วสิอะไรเงี้ยแต่ก็ลองดูครับยังดีกว่าที่เราไม่ทำอะไรเนาะ แต่ถ้าเกิดท่านมั่นใจว่าท่านทำทุกอย่างแล้วก็โอเคครับมันก็ไม่มีอะไรจะทำเพิ่มเติมแล้ว แต่หลายครั้งเนี่ยเรายังไม่ได้ทำทุกเรื่องทำทุกอย่างแล้วเราก็รู้สึกแค่หงุดหงิดอย่างเดียวแล้วเราก็ต่อต้าน สิ่งที่เราไม่มี คือพอเราไม่ได้ตำแหน่งเราก็ต่อต้านอย่างเดียว พอเราไม่ได้สิ่งที่เราต้องการเราก็รู้สึกหงุดหงิดอย่างเดียวเนี่ยถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยผมคิดว่า solution หรือว่าทางออกอีกทางนึงก็แล้วกันนะครับเป็นการเสนอแนะก็แล้วกัน คือลองดูว่าสาเหตุของปัญหาคืออะไรแล้วเราจะสามารถจัดการปัญหาพวกนั้นได้ยังไงเนาะ อ่ะมาดูอันที่3นะเขาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ทำได้อย่างเดียวหรอกเราทำอะไรได้อีกหลายอย่างเลย ผมยกตัวอย่างก็ได้เมื่อกี้พูดถึงเรื่องงานแล้วสมมุติว่าเราอยากสมัครอยากได้งานนี้มากเลยบอกเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เลยนะฉันน่ะเก่งมากเรื่องนี้ฉันเรียนจบมาทางด้านนี้ฉันมีประสบการณ์ตรงทางนี้แล้วฉันคิดว่าฉันควรจะได้งานนี้ปรากฏว่าเราไม่ได้อะด้วยเหตุผลไหนก็ได้นะอาจจะมีคนเก่งกว่าเรามาสมัครอาจจะเจ้านายคนที่รับสมัครอาจจะลำเอียงไม่ชอบเราไปชอบอีกคนนึงเป็นเส้นสายไม่รู้แหละเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ทำให้เขาไม่รับเราเนี่ยอย่าคิดว่าเราไม่มีงานนี้แล้วเราทำอะไรต่อไม่ได้แล้ว ฉันต้องงานนี้เท่านั้นถ้าไม่งานนี้เนี่ย ฉันจะไม่ยอมทำงานอีกเลยนะไอ้อย่างนั้นเราก็ไปได้ยากใช่ไหมจริงๆแล้วเผลอๆนะ เราอาจจะทำงานอื่นที่เราไม่เคยคิดอะได้ดีกว่างานที่เราคิดว่าเราทำได้ดีซะอีก เพียงแต่เรายังไม่ค้นพบตัวเอง บางคนบอกมันไม่นะอาจารย์ผมหรือหนูเนี่ยทำเรื่องนี้ได้ดีมากใช่ ตอนนี้ได้ดีมากเรื่องนี้เนี่ย แต่มันไม่มีโอกาสไงโอกาสยังไม่มาหาเราไง เราไม่ลองดูเหรอว่าชีวิตเราเราจะทำแค่เรื่องเดียวเลยเหรอเราอาจจะมีทางเลือกทางอื่นที่ อาจจะยังไม่ได้เก่งมากนักนะตอนนั้นนะแต่ถ้าเกิดคุณทำเนี่ย คุณอาจจะเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วมันอาจจะแซงทักษะเดิมที่คุณมีอยู่ก็ได้นะ ลองดูครับลองดูผมไม่ได้บอกให้ทิ้งความฝันนะบางทีอ่ะความฝันมันไม่ต้องทิ้งแต่มันขยายได้แล้วอาจจะเจอฝันใหม่ที่มันเจ๋งกว่าฝันเดิมก็ได้ถ้าเราไม่ลองดูเนี่ยเราไม่รู้หรอกใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเรามองตัวเองนะ เราเรียนหนังสือก็ได้นะ เราก็ไม่ได้เก่งวิชาเดียวนะ มันก็มีหลากหลายวิชาที่เราเก่งนะทำงานเนี่ยผมคิดว่าทักษะของการทำงานเนี่ยเราก็คงไม่ได้เก่งแค่ทักษะเดียวอะมันจะมีบางทักษะที่เราก็เก่งด้วยได้ เพราะฉะนั้นลองขยายความเก่งดูครับ แล้วลองใช้ความเก่งที่มันหลากหลายเนี่ย อาจจะได้โอกาสใหม่ๆ แล้วเราก็จะ move on แล้วก็เดินต่อได้ ข้อที่ 4 นะครับ คือทั้งหมดทั้งปวงเนี่ย สิ่งที่เราทำได้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น ก็เป็นคล้ายๆ ข้อแนะนำของหนังสือ How to เกือบทุกเล่มเลย หรือไม่ถึงกับทุกเล่มหรอกแต่ว่าหลายๆเล่มเลยที่เขาจะเตือนสติเราว่าอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด เหตุผลง่ายๆ ก็คือว่าถ้าเราไปอยู่ในอดีตก็คือคิดถึงสิ่งที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานนี้เดือนที่ผ่านมาปีที่ผ่านมา 10 ปีที่ผ่านมา ถ้าเราใช้เวลาเยอะเกินไป ผมไม่ได้บอกห้ามคิดนะ คิดได้ แต่ถ้าเราใช้เวลาเยอะเกินไป เราก็จะตกอยู่ในอดีต ซึ่งมันมีแต่ความเสียดาย ส่วนใหญ่มนุษย์เราก็แปลกนะ บางทีเราก็ชอบคิดสิ่งที่มันไม่ควรคิดนะ รู้งี้ใช่ไหมถ้าทำตอนนั้น ถ้าแบบนั้น ถ้าแบบนี้ ซึ่งความคิดแบบนี้มันไม่ได้เกิดประโยชน์ไง เพราะว่า มันย้อนกลับไปเปลี่ยนไม่ได้ไง ก็คิดได้ครับ แล้วเป็นบทเรียนว่าตอนนั้นน่ะ ถ้าเราทำแบบนั้นมันจะดีกว่านั้นแล้วจบ แล้วก็วันนี้เราทำให้มันดีที่สุด กับอีกเรื่องนึงคือการคิดในอนาคต คือวางแผนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับ คิดในอนาคตเผื่อไว้สำคัญนะครับ ว่าถ้าเราทำแบบนี้ผลลัพธ์จะเกิดขึ้นยังไง แต่ว่าบางอย่างเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องคิด ก็อย่าไปคิดมันเยอะนัก ผมไม่ได้ห้ามคิดนะ เพราะผมก็ยังคิดเลยนะ แต่ว่าอีกอนาคตเนี่ยมันชอบพาเราไปสู่ความวิตกกังวลเนี่ย ซึ่งบางอย่างไม่มีประโยชน์เลยนะ ว่าไม่รู้จะวิตกกังวลไปทำไม สมมตินักศึกษาแล้วกันนะ เพราะวันนี้ก็ไปสอนหนังสือมาเนี่ย นึกถึงเขาเนี่ย ถ้าเขาตอนแรกเนี่ยเขาควรคิดครับว่าถ้าเขาไม่อ่านหนังสือเนี่ยเขาอาจจะสอบตก อันนี้เขาควรคิด เพราะการคิดเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับเขา เขาจะได้อ่านหนังสือณปัจจุบัน แต่สอบไปแล้วอะ ไม่ต้องคิดแล้วว่าจะตกไหมนะ คิดได้แหละ แต่คิดทีเดียวพอละ เพราะว่าเราคิดทุกวันวันละ 20 ชั่วโมง มันก็ไม่ช่วยทำให้คะแนนเราเพิ่มหรือลดได้นะ เพราะสอบไปแล้ว เห็นภาพไหม เพราะฉะนั้นลองคิดดูครับว่าถ้าเราวิตกกังวลอะไรอยู่เนี่ย มันช่วยไหม ถ้าวิตกกังวลแล้วมันช่วยเอาวิตกกังวลไปเช่นก่อนสอบ เฮ้ยถ้าไม่อ่านเนี่ยตอนนี้กำลังเครียดเลย ถ้าเราไม่อ่านเราตกแน่ เอางี้ดี อ่านซะ เพราะเอาวิตกกังวล ความวิตกกังวลนั้นมันเป็นพลัง ในการอ่านหนังสือ แต่สอบไปแล้วทำได้ไม่ได้ไม่รู้แหละ เอาทำไม่ได้แล้วกัน ทำได้คงไม่วิตก ทำไม่ได้แหละ แต่วิตกกังวลช่วยไหม จังหวะนี้ไม่ช่วยละ เพราะว่าสอบไปแล้ว อ่ะ มาถึงข้อแนะนำอันที่5นะ เวลาเราเจออุปสรรค เจออะไรต่างๆ ที่มันทำให้เราท้อเดินต่อไม่ไหวเนี่ย เขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่ควรทำคือการบ่นอย่างเดียว คือเขาบอกบ่นเนี่ยมันยิ่งทำให้ทุกอย่างแย่ลง สิ่งที่เราควรทำคือการหา solution หาทางออก ผมโน้ตไปอีกเหมือนกันนะ เนื่องจากเราเป็นมนุษย์ปุถุชนรวมทั้งผมด้วยเนี่ย ผมไม่ได้ห้ามบ่น เพียงแต่ว่าอย่าบ่นเยอะ ถ้าเกิดบ่นเยอะเนี่ยเราจะมีเวลาหา solution น้อยลง สังเกตคนบ่นไหม คนบ่นจะบ่นแต่มักจะไม่ค่อยหา solution นะทำไมมันแย่อย่างนี้ทำไมเฮงซวยอย่างนี้ทำไมโลกเป็นแบบนี้ทำไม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  ซึ่งเราไม่ได้ต้องการหาคำตอบหรอกว่าทำไม เราแค่บ่น เจอหน้าคนนี้ก็บ่น เจอหน้าคนนั้นก็บ่น เจอหน้าคนนู้นก็บ่น เราเอาแต่บ่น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 เนี่ยเวลามันก็จะหมดไปกับการบ่น แล้วใครสังเกตไหมครับ ถ้าใครเป็นคนชอบบ่นนะ ผมก็ไม่ได้ว่านะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติมนุษย์ แต่ถ้าเกิดชอบบ่นมากเกินไปเนี่ย คนรอบข้างจะไม่ค่อยอยากฟังเราเท่าไหร่ เพราะว่าเจอหน้าไอ้นี่บ่นอย่างเดียวเลย สังเกตไหมถ้าเกิดเป็นแบบนั้นเนี่ยมันไม่ได้ทำอะไรให้ดีขึ้นเลยนะ ถามว่าถ้าบ่นแล้วปัญหามันหายไปบ่นเลยครับบ่นมันเช้าจนเย็นเลย แต่ถ้าบ่นแล้วปัญหาไม่หายอย่าบ่นฮะ หรือบ่นให้น้อยบ่นให้น้อยเพราะว่าบ่นก็บางคนมันอดไม่ได้ก็เอาบ่นให้น้อย เวลาที่เราควรใช้เยอะกว่าการบ่นคือการหา solution เอ๊ะแล้วเราจะทำยังไงนะ ที่จะทำให้เรื่องนี้มันหายไปหรือว่าบรรเทาเบาบางลงไปเนาะสอบตกบ่นได้ไหมบ่นได้โหเซ็งว่าโคตรเซ็งเลยสอบตกโอเค แต่การบ่นไม่ได้ช่วยอะไรนะจะช่วยได้ก็คือคุณต้องเริ่มอ่านหนังสือ ตกครั้งนี้เนี่ยครั้งหน้าจะต้องเอาคะแนนให้มันขึ้นมาให้ได้ เกรดมันจะได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยหา solution ให้เจอ ไม่เจอก็ใช้เวลากับมันหน่อย ทุกปัญหามีทางออกนะ ทุกปัญหา มีทางแก้ไขเขาผมเจอ quote คำนี้ชอบมากเลยไม่รู้ใครพูด เขาบอกว่า ทุกปัญหามันต้องมีทางออก เพราะว่าถ้ามันไม่มีทางออกเลยมันไม่ใช่ปัญหาตั้งแต่แรกแหละ เออจริง ถ้าเราใช้คำว่าปัญหาเนี่ยแสดงว่ามันมีโอกาส ที่จะแก้ไขมันได้ ถ้าแก้ไขไม่ได้เราไม่เคยบอกว่าพระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกคือปัญหาใช่ปะเพราะมันแก้ไม่ได้ไงถ้าแก้ไม่ได้ไม่ใช่ปัญหาครับ ถ้าเป็นปัญหามันต้องแก้ได้เพียงแต่แก้ได้เร็วได้ช้าได้ยากได้ง่ายอันนี้อีกเรื่องนึงเนาะพยายามหา solution นะ ข้อ 6 นะครับเขาบอกว่า เมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถ้าเราเริ่มมีความรู้สึกท้อแท้หมดหวัง หรือพ่ายแพ้เนี่ยให้เราคิดว่ามันคือสัญญาณแล้วว่าถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแปลงแล้วหูชอบอะ่ะ คือปกติคนท้อแท้หมดหวังจะไม่ค่อยได้คิดอะไรแบบนี้นะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่านี่คือสัญญาณจาก ธรรมชาติจากอะไรสักอย่างหนึ่งที่บอกเราว่าเฮ้ย ถึงเวลานะที่คุณจะต้องเปลี่ยนละ สมมุติเราเอาเรื่องงานแล้วกันวันนี้คุยธีมงานจะเยอะก็ขอต่อไปเรื่องงานคือสมมุติเราทำงานเนี่ย แล้วตอนนี้เราหวังว่าจะได้โปรโมทได้ขึ้นไปตำแหน่งเป็นหัวหน้า แล้วเราไม่ได้ ท้อแท้ไหมท้อแท้นะเพราะว่าเราคิดว่าเราทำงานดี สิ้นหวังหมดหวังพ่ายแพ้ทุกอย่างเซ็งใช่ปะ หลายคนก็เซ็งแล้วอาจจะเข้าลูปเมื่อกี้ก็คือบ่น หัวหน้าห่วยเอ็งซวยอะไรเงี้ยอ่ะโอเคถ้าจะอยากบ่นนะก็บ่นแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ทางออกที่ดีใช่ไหมเขาบอกว่าให้เราลองคิดว่านี่คือสัญญาณ มันคือทรายมันคือสัญญาณที่บอกเราว่าถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอะไรอ่ะอันนี้ต้องคิดต่อนะเช่นเปลี่ยน พฤติกรรมตัวเองไหม ไอ้ที่เราไม่ได้ขึ้นตำแหน่งเนี่ยมันอาจจะเป็นเพราะพฤติกรรมของเรา การพูดจาของเราไหม เปลี่ยนวิธีการทำงานไหมแสดงว่าเราทำงานหนักก็จริงแต่อาจจะไปหนักคนละ feel คนละเรื่องหนักในสิ่งที่มันไม่เกิด Impact มาก ทำงานเยอะก็จริงแต่ว่างานนั้นมันเป็นงานที่ไม่ได้ช่วยองค์กรมากนัก หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนฝ่ายเปลี่ยนงานไหม มันถึงเวลาแล้วหรือเปล่าถ้าเกิดคุณทำทุกอย่างแล้วผลงานคุณดีทุกอย่าง มั่นใจไม่ใช่ว่าลำเอียงเข้าข้างตัวเองนะครับเพราะว่าทุกคนก็จะคิดว่าตัวเองทำงานดีทั้งนั้นนะ แต่เราดูแล้วว่ามันใช่เลยอาจารย์แต่หัวหน้าเนี่ยเขาลำเอียงจริงๆเฮ้ยถ้าถึงเวลาแบบนั้นเนี่ยคุณอาจจะถึงเวลาที่จะต้องเปลี่ยนแล้วนะลองหาแล้วนะว่าคุณเติบโตในสิ่งแวดล้อมแบบนี้ไม่ได้นะเพราะว่าไม่ว่าคุณจะเก่งยังไงก็เหมือนพืชนะ คุณเก่งยังไงก็ตามแต่ว่าสภาพแวดล้อมดินมันไม่เอื้ออำนวยคุณก็ไม่โตหรอก คุณไปหาที่อื่นที่โตกว่าดีไหม แต่มองให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเอะอะอารมณ์อย่างเดียวไม่ขึ้นเงินเดือนเนาะ ลาออกแม่งเลยอะไรเงี้ยทำอย่างนั้นนะอันตรายนะครับใช้สติก่อนคิดดีๆโอเคมาถึงข้อสุดท้ายนะ เขาบอกว่าการก้าวหน้าไปข้างหน้าอีกนิดนึงมันก็ถือว่าเป็นการก้าวหน้าอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่ม ทำอะไรสักอย่างได้แล้ว คือ ผมรู้เลยนะ feeling อ่ะบางทีมันจมอยู่กับ ความผิดหวังหรือว่าความผิดพลาดหรืออะไรก็แล้วแต่มันหมดกำลังใจเนี่ย มันไม่มีแรงหรอกมันไม่มีแรงลุกขึ้นมาทำอะไรหรอก แต่ลองดูแบบนี้ฮะ นิดหนึ่งก็ยังดี ผมมักจะเตือนตัวเองแบบนี้ข้อนี้ผมเคยแชร์เทคนิคอันหนึ่งแต่มันมาจากหนังสือชื่อ Tiny Habit เป็นเล่มเล็กๆนะครับไม่ใช่เล่มที่หนาๆที่ตอนนี้ เมื่อสักปีที่แล้วเขามีแปลเล่มนั้นกำลังอ่านอยู่อ่านไม่จบนะยังอ่านไม่จบ แต่เล่ม Tiny Habit เนี่ยมันสอนเราว่าคุณปัญหาอันนี้ผมขยายความแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวกลับมาที่ point นี้คือ ปัญหาเวลาเราจะทำอะไรสักอย่างให้มันเป็นนิสัยอะมันทำยากเพราะว่า พอเราทำเราจะนึกถึงอุปสรรคที่มันยิ่งใหญ่หลายคนเนี่ยตั้งเป้าเนี่ยจะตั้งเป้าที่มันยากนะอย่างเช่นคนไม่เคยวิ่งเนี่ยจะตั้งเป้าว่าฉันจะวิ่งทีเดียววันละ5โลทุกวันอย่างเงี้ย ถ้า will power หรือพลังใจเราสูงเช่นช่วงปีใหม่เนี่ยจะสูงเป็นพิเศษเพราะว่าเพิ่งผ่านปีใหม่มาจะตั้งเป้าว่าปีนี้ฉันจะเป็นคนใหม่อะไรเงี้ยนะ ก็จะเข้ายิมทุกวันวิ่ง5โลทุกวันแต่ว่า บางทีไฟมันจะมอดสังเกตไหมตอนเนี้ย ผ่านมาประมาณเดือนกว่าๆแล้ว หลายคนเลิกวิ่งแล้วหรือวิ่งวันเว้นวันละวันเว้น 3 วันละมันจะเริ่มไฟมอด แล้วเดี๋ยวมันก็จะหายไปเป็นไฟไม่ฟาง แล้วเดี๋ยวเราก็จะตั้งเป้าใหม่ แล้วก็จะไฟลุกโชนแล้วก็จะมอด เขาบอกมนุษย์มันมีพฤติกรรมแบบนี้เพราะว่าเป้าคุณอ่ะมันแบบถ้าคนไม่ได้เป็นคนชอบวิ่งอ่ะนึกภาพเลยวิ่ง 5 โลมันตั้งไกลอ่ะนานอ่ะโอ้ยไม่อยากวิ่งฝนตกแดดร้อนอะไรเงี้ยจะมีข้ออ้างมาเสมอ Tiny Habit เขาเลยบอกว่าเวลาจะสตาร์ทให้คุณตั้งเป้าแบบง่ายซะจน คุณแบบไม่มีทางพลาดอ่ะ เช่นแทนที่คุณจะตั้งเป้าวิ่งวันละ 5 โลเนี่ยนะ คุณบอกว่าขอวิ่งวันละ 1 เมตร ตลกไหมบางคนบอกบ้าแล้ว 1 เมตรจะไปวิ่งทำไม แต่พอยต์มันคืออะไร พอคุณคิดว่าถ้าคุณตั้งเป้าวิ่งวันละ 1 เมตร ถามว่ามีใครทำไม่ได้มั้งวันละ 1 เมตรวิ่ง ได้หมด เพราะนั้นเนี่ยคุณก็บอก 1 เมตร วันนี้ 1 เมตร คุณจะกล้าไปวิ่งแล้ว คุณจะไม่บ่นแล้วว่าแดดร้อน ฝนตกอะไร คุณจะไม่ค่อยบ่นหรอกเพราะว่ามันแค่เมตรเดียวอะคุณจะเอาอะไรนักหนาแล้วเมตรเดียวกลับบ้านแล้ว แต่เชื่อร้อยทั้งร้อยอะ เอาร้อยละ99ก็ได้อะอาจจะมีคนวิ่งเมตรเดียวแล้วเลิกก็ได้ ผมก็เลยบอกว่าร้อยร้อยทั้งร้อยเกือบเกือบจะ100%เนี่ยคุณออกไปวิ่งเมตรหนึ่งคุณไม่หยุดหรอกใช่ไหม แล้วคุณก็จะวิ่งไปได้เรื่อยๆ แล้วเดี๋ยวมันก็5โลเองอะ ประเด็นมันคือมันยากตอนต้นครับ ตอนที่คุณไม่ขยับอะ มันยากตอนวิ่งเนี่ยนะยากที่สุดตอนใส่รองเท้า ไอ้วิ่งอะไม่ยากหรอกคุณก้าวไปสัก2-3ก้าวเดี๋ยวมันจะเริ่มรู้สึกผ่อนคลายแล้ว แล้วเดี๋ยวสักพักมันจะไปได้เอง มันจะไปได้เอง เพราะนั้นมันกึ่งกึ่งหลอกตัวเองนิดนึงอะว่าเอาวิ่งวันละ 1 เมตร อยากเขียนหนังสือเนี่ยเขียนวันละ1บรรทัดตั้งเป้าแบบนี้แล้วคุณเขียนแล้วคุณไม่หยุดหรอกบรรทัดหนึ่งอะเดี๋ยวคุณมาได้เป็นหน้าแหละเดี๋ยวมันจะมาเอง กลับมาที่ตรงนี้นะเขาบอกว่าตอนที่คุณท้อแท้สิ้นหวังอะ คุณไม่อยากจะทำอะไรสักอย่างเริ่มสักนิดนึงก็ยังดี ผมมีอีกตัวอย่างหนึ่งครับ คือผมส่ง paper ไปใช่ไหมเป็นงานวิจัยส่งไปในวารสารต่างประเทศ ส่วนใหญ่ก็จะถูกคอมเมนต์กลับมา ถ้าไม่ถูก reject reject คือปฏิเสธนะ ถ้าปฏิเสธก็จบ แต่ถ้าเกิดถูกคอมเมนต์กลับมาบางที เยอะมากเลยเยอะจนท้ออ่ะเอางี้ดีกว่า เป็น major revision หรือแก้เยอะอ่ะ มันแบบบางที มันคิดเคยคิดนะว่า ไม่ต้องส่งแล้วมั้งเลิกเถอะเอาจริงๆนะ ส่วนตัวผมเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมากมายแล้วนะ เพราะว่าตำแหน่ง วิชาการก็ถึงศาสตราจารย์แล้วก็จริงๆ ก็ไม่ต้องเขียน paper แล้วก็ได้ เพราะว่าไม่รู้จะขอตำแหน่งอะไรได้อีกแล้ว พูดถึงทำเพื่อทุนวิจัยเหรอโอ้ยถ้าเอาเรื่องเงินมาเป็นหลักเนี่ยทำอย่างอื่นได้เงินเยอะกว่าอีก วิจัยได้เงินไม่เยอะหรอก แต่ผมชอบทำไง แต่บางทีเนี่ยมันก็ท้อนะ ผมก็มีนะท้อแบบ เห็นแล้วแบบไม่อยากทำเลยอะ ประเด็นคือ เฮ้ย ไม่อยากแก้ใช่ไหมเอานิดนึงก็ได้แก้คำผิด มันจะมีคนอ่านบางทีเขาบอกหน้านี้ตรงนี้ผิดอะไรเงี้ยเอาตรงนี้แล้วกันตรงนี้โคตรง่ายเลย แต่เชื่อไหมพอเริ่มแก้ปุ๊บนะเดี๋ยวมันไฟลุกเดี๋ยวมันก็แก้ขึ้นมาได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ7ข้อนะที่วันนี้เอามาฝากเวลาเราท้อแท้แล้วเราอยากจะเดินต่อนะครับผมสรุปให้ฟังเร็วๆนะครับข้อที่1เราไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลนะไม่จำเป็นต้องให้ใครมา ทำในสิ่งที่เราต้องการเสมอไป ข้อที่2นะบางทีเรามีแรงต่อต้านกับสิ่งที่เราไม่มีนะคือหมายถึงว่าเราไม่ยอมรับเพราะเราเซ็งในสิ่งที่เราไม่มีให้มาโฟกัสในสิ่งที่เรามีนะ อันที่3นะคือเรามีความสามารถมากกว่า1เนาะบางทีเราก็ขยายความสามารถเราผิดหวังเรื่องนึงแต่ว่าไม่ได้แปลว่าจะผิดหวังทุกเรื่องนะครับลองทำเรื่องอื่นดูบ้างก็ได้อันที่4นะครับ อยู่กับปัจจุบันเอาง่ายๆอยู่กับปัจจุบันอันที่5นะครับ อย่าเอาแต่บ่นนะหา solution ด้วยหาวิธีการแก้ไขด้วยอันที่6นะ ถ้าเรารู้สึกท้อแท้มากๆเนี่ย มันคือสัญญาว่าเราควรจะต้องเปลี่ยนแล้วและอันที่7นะครับ ทำนิดนึงก็ถือว่าก้าวหน้านะเพราะฉะนั้นเริ่มทำเถอะนิดนึงก็ยังดีนะครับ โอเควันนี้เอามาฝากประมาณนี้นะครับแล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับสวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.